สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ และวันนี้นะคะก็พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วค่ะ กับบิมมี่
และกะทิค่ะ เรียกเสียงกันหน่อยนะคะวันนี้ โอเคนะคะ ก็พร้อมแล้วเนาะ
ก็พบกับพวกเราสองคนนะคะในซีรีส์
ก็พบกับพวกเราสองคนนะคะในซีรีส์
มือใหม่เริ่มเล่นหุ้นนะคะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็จะเป็นในตอนที่2แล้วนะคะ
มือใหม่เริ่มเล่นหุ้น
ก็จะได้ <laughs> ก็ห่างหายกันมานานเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นในตอนที่2ของซีรีส์นะคะ นั่นก็คือ ทำไมต้องลงทุนในตลาดหุ้น ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในตอนที่2นั้นนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวบีมจะย้อนเดี๋ยวให้กะทินะคะ ย้อนกลับไปดูตอนที่1ก่อนเนาะว่าในส่วนของตอนที่1นั้นนะคะ พวกเราพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างเนาะ
สำหรับในตอนที่1นะคะก็คือ ในตอนที่ผ่านมาเนาะของซีรีส์มือใหม่เริ่มเล่นหุ้นนะคะกะทิก็จะมาสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะ ก็คือสำหรับคนที่เริ่มลงทุนใหม่นะคะ ก็จะมีเนื้อหาที่เพื่อนๆต้องศึกษา ซึ่งกะทิก็สรุปมาให้เพื่อนๆแล้วนะคะ9 ข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือข้อที่ 1 พื้นฐานของการลงทุนค่ะ ข้อที่ 2 การวางแผนการลงทุนนะคะ 3 นะคะ การเปิดบัญชีหุ้น 4 การศึกษาหาข้อมูลจากสื่อต่างๆนะคะ 5 การวิเคราะห์หุ้น 6 วิธีการเล่นหุ้นจริงนะคะ 7 วิธีการเทรดหุ้นแบบออนไลน์ และ 9 นั่นก็คือแนวคิดในเรื่องของการลงทุนให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นเนื้อหาในตอนแรกนั่นเองนะคะ
มาถึงในตอนที่2นี้นะคะ ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงต้องลงทุนในตลาดหุ้น ก่อนอื่นนะคะเราไปทำความรู้จักกันกับหุ้นกันก่อนนะคะว่า หุ้นคืออะไร โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะให้กะทิเป็นคนอธิบายให้ฟังแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ หุ้นนะคะ หุ้นก็คือหลักทรัพย์ที่แสดงสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของค่ะ ซึ่งออกโดยบริษัทจำกัดมหาชนนะคะ ที่ต้องการระดมเงินทุนไปใช้ในกิจการนั่นเองค่ะ
ยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ ก็คือ อย่างบีมนะคะ ไปซื้อหุ้นของบริษัทหนึ่งนะคะจำนวนหนึ่ง ทีนี้นะคะ ผู้ถือหุ้นนะคะเขาเรียกว่ามีฐานะเป็นหุ้นส่วนหรือเจ้าของในกิจการนั่นเองนะคะ ในฐานะที่เรานะคะเป็นผู้ ถือหุ้นนะคะเราจะมีสิทธิ์อะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะเราก็จะมีสิทธิ์ ออกเสียงนะคะในที่ประชุมเวลามีการประชุมลงคะแนนเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้สิทธิ์ตามสัดส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองค่ะ
มีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่ง กำไรในรูปของเงินปันผลหรือที่เรียกกันว่า dividend นะคะ และก็จะได้รับกำไรในการขายหุ้น เขาเรียกว่า capital gain นะคะกำไรยังไงกำไรก็คือเราซื้อหุ้นที่ราคา1นะคะ แล้วเวลาหุ้นขึ้นไป เราทำการขายหุ้น เราก็จะได้กำไรจากส่วนต่างราคา ตรงนี้นี่เองค่ะ ที่เขาเรียกว่าเป็น capital gain นั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือเราจะได้รับสิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นใหม่ด้วยนั่นเองนะคะ
เหตุผลที่สำคัญนะคะเพื่อนๆที่หลายๆคนกระโดดเข้ามาในตลาดหุ้นนะคะนั่นก็คืออยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงินนะคะแล้วก็อยากที่จะมีอิสรภาพทางเวลานั่นเองค่ะ เท่านั้นยังไม่พอ การลงทุนในหุ้นนั้นนะคะก็เสมือนการที่เรานะคะได้ทำในธุรกิจ นั้นจริงๆค่ะเพื่อนๆนะคะซึ่งธุรกิจในตลาดหุ้นนะคะบอกได้เลยว่ามันมีเยอะมากนะคะมีหลายร้อยธุรกิจมากนะคะเดี๋ยว บินจะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันเนาะ ยกตัวอย่างหุ้นที่อยู่รอบตัวเราแล้วกันเนาะที่เราสามารถมองเห็นและสัมผัสได้นะคะตัวอย่างเช่นหุ้น CPO นะคะหรือ 7-Eleven นั่นเองนะคะหุ้นปตท.นะคะหุ้นเกี่ยวกับ การเงินนั่นก็คือหุ้นของธนาคารต่างๆนั่นเองนะคะ นะคะนี่ก็เป็น ในกลุ่มของหุ้นที่เพื่อนๆสามารถมองเห็นแล้วก็จับต้องได้นั่นเองแต่จริงๆแล้วในตลาดหุ้นนั้นมีธุรกิจแล้วก็มีหุ้นหลากหลายตัวมากนะคะที่จะให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปเป็นเจ้าของในธุรกิจนั้นๆได้โดยที่เพื่อนๆนะคะไม่ต้องใช้เงินลงทุนเองจำนวนมากเหมือนการทำธุรกิจเองนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือ
นั่นก็คือเริ่มต้นง่ายด้วยเงินไม่มากค่ะเพื่อนๆต่อมานะคะ มีสภาพคล่องสูงกว่าการที่เราทำธุรกิจด้วยตัวของเราเองจริงๆนะคะ เพราะว่าในตลาดหุ้นนั้นมีทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ที่จะซื้อขายกันอยู่ตลอดเวลาในตลาดหุ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือเราไม่ต้องบริหารจัดการธุรกิจเองนะคะ ในแต่ละธุรกิจที่เราเลือกลงทุนนั้นนะคะ เขาก็จะมีทีมผู้บริหารนะคะ ที่จะดูแลบริหารงานบริหารกิจการต่างๆนะคะ เวลามีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะมี ทีมบริหารเนี่ยนะคะเข้ามาคอยแก้ปัญหาให้กับเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
และนะคะถ้าเราถือหุ้นไปแบบยาวๆนานๆนะคะจนเกษียณอายุจนแบบเราไม่อยู่แล้วนะคะคือเอาง่ายๆมันสามารถส่งต่อถึงลูกถึงหลานได้เป็นมรดกตกทอดได้ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆนะคะการลงทุนในหุ้นก็เสมือนเป็นการฝึกวินัยการออมของเรานั่นเองนะคะให้เราเป็นคนที่ รู้จัก เก็บออมนะคะสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงให้กับตัวเราเองในภายภาคหน้านะคะ และเนื้อหาทั้งหมดนี้นะคะที่พวกเราสองคนนะคะได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเพื่อนๆถึงจะต้องหันมาลงทุนนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับในตอนถัดไปของซีรีส์นะคะก็จะเป็นในส่วนของตอนที่3นะคะซึ่งบอกได้เลยว่าเนื้อหาเนี่ยจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนะคะหากใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมติดตามรับชมพวกเราสองคนได้นะคะในซีรีส์มือใหม่เริ่มเล่นหุ้นนั่นเองนะคะ
มือใหม่เริ่มเล่นหุ้น
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ